NEWTANG NTM Thai เครื่องเคลือบช็อกโกแลต ส่วนใหญ่ใช้เคลือบช็อกโกแลตบนอาหารต่างๆ เช่นบิสกิตเวเฟอร์เค้กและของว่าง สามารถเคลือบด้านล่าง หรือทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ เส้นนี้ช็อกโกแลต Enrober และอุโมงค์ระบายความร้อน นอกจากนี้ยังมีมัณฑนากร ไทยซีรีส์มีรุ่น 400 600 800 1000 และ 1200 แต่ละรุ่นตั้งชื่อตามความกว้างของสายพานลำเลียง NTM Thai ความกว้างสายพานลำเลียง 1,200 คือ 1,200 มิลลิเมตร อุณหภูมิของอุโมงค์ระบายความร้อนอยู่ที่ 0-8 องศา ความเร็วของสายพานคือ 0-10 เมตรต่อนาที ต้องใช้พลังงาน 12.5 กิโลวัตต์ น้ำหนัก 4,000 กิโลกรัม สายพานลำเลียงเป็นโพลียูรีเทนเกรดอาหาร เฟรมสายพานตะข่าย และชิ้นส่วนอื่นๆเป็นสเตนเลสสตีล 304 ชั้นในเป็นสเตนเลสสตีล 304 PLC และหน้าจอสัมผัสสามารถควบคุมได้ ถังเสื้อสามารถดึงออกมาทำความสะอาดได้ มอเตอร์หลักที่มีกระปุกเกียร์คือ โซ่ ปั๊มป้อนช็อกโกแลตป้อนมวลช็อกโกแลตตกลับไปที่ถังเก็บ เรามี CE ใบรับรองสำหรับเครื่องเคลือบช็อกโกแลตของเรา นอกเหนือจากเครื่องเคลือบช็อกโกแลต เรามีเครื่องช็อกโกแลตที่สำคัญอื่นๆ และสายการผลิตขนม เครื่องทั้งหมดมีการรับประกันคุณภาพ 1 ปี และบริการหลังการใช้งานตลอดอายุการใช้งาน NEWTANG มีประสบการณ์มากกว่า 22 ปีลูกค้ากว่า 100 ประเทศ เรากำลังรอคำถามของคุณ